ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานออกมาแล้วว่ากองทัพไทยของเราชนะขาดหลังจากที่เมื่อคืนนี้มีการปะทะกับเขมรอย่างหนักหน่วงซึ่งผลลัพธ์เองก็คือไทยของเราครับสามารถยึดคืนพื้นที่ตลอดแนวชายแดนกว่า300กิโลจากเดิมเนี่ยเขมรเขาก็คุมและก็ตั้งฐานที่มั่นนะครับแต่ว่าไทยเราพังราบเป็นหน้ากลองก็เรียกว่าข้อมูลจากวงในที่มีรายงานมาเนี่ยทหารของเขมรครับอาจจะดับสูญสิ้นกันทั้งกองพันเลยก็ได้โดยเฉพาะการปะทะกันล่าสุดเมื่อคืนนี้ที่หนักหน่วงมากนะครับถึงขั้น F16 ของไทยเราใช้ไข่เบอร์0เนี่ยจำนวน 2,000 ปอนด์900 กิโลส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับก็เป็นเกี่ยวกับการเจรจาหยุดยิงของไทยเรากับทางฝากฝั่งเขมรก็มีการเจรจากันออกมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งตอนนี้มีมติเอกฉันท์ครับบอกว่าต้องหยุดยิงและก็ห้ามเติมกำลังโดยข้อมูลทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่ต้องบอกได้ว่าจบแล้วแต่ยังไม่ 100% นะครับเพราะว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่เชื่อใจเขมรไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะรุกคืบเราตลอดวินาทีถ้าเกิดว่าเราพลาดเราประมาทปั๊บเนี่ยเขมรเห็นช่องเขาก็จะเอาเลยนะครับไม่ได้สนใจ MOU ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นคือฉันอยากได้ตรงนี้เนี่ยฉันจะทำยังไงก็ได้ที่จะได้มันมานี่คือการรบของเขมรที่ไม่ได้สนอะไรเลยไม่ได้สนเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับการละเมิดเกี่ยวกับกฎเกณฑ์และล่าสุดครับก็มีรายงานออกมานะครับกับการที่กองทัพไทยเรานั้นต่อต้านเขมรเนี่ยถึง5วันด้วยกันก็กลายเป็นว่ายึดได้ทั้งหมดเนี่ย11 พื้นที่ในสมรภูมิรบตลอดแนวชายแดนซึ่งใน 11 พื้นที่นั้นครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์และส่วนใหญ่เนี่ยเขมรเนี่ยก็มีการตั้งฐานทัพเอาไว้แล้วแต่ว่าล่าสุดไทยเราโอ้โหมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่เราสามารถต่อต้านและก็บุกยึดได้สำเร็จนะครับทีแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องการที่จะรุกคืบแบบนี้แต่ว่าฝั่งของเขมรเนี่ยเขาไม่สนอะไรเลยรุกคืบกับเรามาเราเองก็ต้องตอบโต้แล้วสุดท้ายตอบโต้ไปตอบโต้มาครับยึดได้ทั้งหมด11พื้นที่โดยพื้นที่แรกครับก็เป็นพื้นที่ภูมะเขือที่ก่อนหน้านี้เขมรเนี่ยก็ตั้งฐานทัพประมาณ10ปีได้กับพื้นที่ภูมะเขือนะครับอีกพื้นที่หนึ่งครับพื้นที่ที่2ที่เรายึดได้ก็เป็นช่องอานม้าซึ่งช่องนี้ก็ดุเดือดมากกับสถานการณ์เมื่อคืนรวมไปถึงพื้นที่ปราสาทตาเมือนอันนี้เราก็ยึดได้เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงพื้นที่ปราสาทตาเมือนทมอันนี้เนี่ยเราก็ยึดได้ซึ่งเป็นการป้องกันเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ได้เปรียบส่วนอีกพื้นที่หนึ่งพื้นที่ที่4ครับก็เป็นปราสาทตาควายซึ่งพื้นที่นี้ต้องบอกได้เลยว่าทหารไทยของเราเนี่ยรบแบบมันนรกแตกนะครับคือไม่ได้กลัวเขมรเลยออกจากบังเกอร์กำบังและก็ยืนเป็นแนวราบเนี่ยใส่กับทหารของเขมรส่วนพื้นที่ที่5นะครับก็เป็นช่องบกซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญจริงๆในช่องบกเนี่ยทหารส่วนใหญ่ครับก็เป็นทหารพรานที่ปะทะในส่วนของแนวหน้าอีกพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นพื้นที่โดนตวนพื้นที่ที่7เนี่ยเป็นพื้นที่สัตตสูมครับพื้นที่ที่8เป็นพื้นที่ช่องจอมพื้นที่ที่9เป็นพื้นที่ช่องสายตะกูพื้นที่ที่10ครับเป็นพื้นที่พระวิหารและก็พื้นที่ที่11เนี่ยเป็นพื้นที่พลานยาวโอ้โหปะทะกันเดือดมากนะครับไม่ใช่เพียงแค่ 3-4 จุด หรือว่า 5-6 จุดนะแต่ว่าปะทะกันถึง 11 จุดที่เราสามารถยึดพื้นที่คืนไว้ได้โดยถ้าเกิดให้นับเป็นกิโลครับเราสามารถยึดคืนพื้นที่ตลอดแนวชายแดนได้เกือบ300กิโลเริ่มตั้งแต่ช่องบกครับมาสิ้นสุดที่ช่องสายตะกูก็เรียกว่าเป็นความสำเร็จของกองทัพไทยเราที่ชนะขาดในการปะทะกับฝั่งของกัมพูชาแต่ว่าฝั่งของกัมพูชาเองครับก็ไม่ได้มีรายงานแบบนี้ออกมานะทั้งเรื่องของการสูญเสียทหารเนี่ยกี่คนก็ไม่มีรายงานหรือว่าในพื้นที่ตลอดแนวชายแดนเนี่ยยึดได้กี่ส่วนยึดได้กี่จุดเนี่ยก็ไม่ได้มีรายงานออกมานั่นก็หมายความว่าสิ่งที่ไทยเรารายงานครับเป็นเรื่องจริง 100% และเมื่อคืนนี้เนี่ยยังมีเรื่องที่น่าตกใจอีกหนึ่งเรื่องก็คือกองทัพภาคที่2ครับออกมาเปิดเผยว่าได้ตรวจพบโดรนไม่ทราบฝ่ายบินอยู่เหนือที่ตั้งทางทหารครับตรงสนามบินตามแนวชายแดนหลายแห่งเลยกับสถานการณ์เมื่อคืนนี้นะครับก็มีการเร่งตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้าของและก็ยังมีการสรุปสถานการณ์ล่าสุดออกมาครับตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งกองทัพบกก็ได้บอกว่าหลังจากเวลาเที่ยงคืนครับก็ยังพบเห็นการคุกคามของกองกำลังกัมพูชาใน7เหตุการณ์ด้วยกันซึ่งเหตุการณ์แรกเนี่ยเกิดการปะทะกันด้วยปืนเล็กที่เนินโนเนมทางทิศตะวันตกของช่องบกเองส่วนพื้นที่ที่2ครับก็เป็นช่องอานม้าที่ปะทะกันในเวลา 5:00 นนะครับเกิดการปะทะด้วยการยิงอาวุธสนับสนุนปืนใหญ่สิ้นสุดในเวลา 9 นาฬิกาทั้งสองฝ่ายเนี่ยจัดตั้งชุดประสานงานบริเวณทิศใต้ของช่องอานม้าและก็ตึงกำลังกันไว้ส่วนช่องที่3ครับก็เป็นพื้นที่ซัมแตนะที่เกิดการปะทะกันแต่ว่าฝ่ายของเรานั้นสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้นะครับและก็มีพื้นที่ที่4ก็เป็นช่องตาเท่าโดยมีการตรวจพบการนำพาหนะพร้อมกับกำลังพลเคลื่อนย้ายเข้ามาในพื้นที่ปัจจุบันกำลังดังกล่าวก็วางกำลังอยู่บริเวณปากช่องตาเท่านะครับส่วนพื้นที่ที่5ครับก็เป็นพื้นที่ภูมะเขือฝ่ายของกัมพูชาเองยังคงลาดตระเวนโดยรอบภูมะเขืออยู่และก็ใช้อาวุธวิถีโค้งเนี่ยโจมตีฝ่ายเราในช่วงเวลา 1:00 นของวันส่วนพื้นที่ที่6ครับก็เป็นปราสาทตาควายและก็ปราสาทตาเมือนทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังคงวางกำลังควบคุมพื้นที่และก็พื้นที่ที่7ตรวจพบอากาศยานไร้คนขับไม่ทราบฝ่ายบินอยู่เหนือฐานที่ตั้งของทหารไทยเราและก็สนามบินตามแนวชายแดนหลายแห่งเลยปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าคนใดของใครเป็นเจ้าของกันแน่กับโดรนลำนี้ซึ่งมีหลายลำนะครับไม่ใช่เป็นแค่ลำเดียวด้วยถ้าเกิดให้เดาเลยเนี่ยเป็นของเขมรอย่างแน่นอนนะครับเพราะมันไม่มีใครที่จะมาบินโดรนตอนกลางคืนตอนที่มันสู้รบกันนอกจากว่าฝ่ายศัตรูของไทยเรานี่ก็คือการอัปเดตจากกองทัพบกนะครับหลังจากที่เวลาเที่ยงคืนเจรจาหยุดยิงกันแล้วเนี่ยเขมรก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับยังประชิดชายแดนของเราทั้ง7พื้นที่แต่สุดท้ายแล้วไทยของเราก็ยังโชว์ความแข็งแกร่งทั้งการป้องกันทั้งการรุกคืบทั้งการตอบโต้ ยึดได้ทั้งหมดเนี่ย11 สมรภูมิซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่สุดยอดมากๆแล้วก็ตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับกับผลการหารือระหว่างแม่ทัพภาคที่ 2 กับผู้บัญชาการภูมิภาคที่ 4 ของฝั่งกัมพูชาโดยก็มีการสรุปผลการประชุมออกมาแล้วนะครับก็มี7กฎเหล็กที่ต้องหยุดยิงกันระหว่างแนวชายแดนตรงบริเวณพื้นที่ทั้งสองฝ่ายฝั่งของไทยเราครับก็นำทัพมาโดยพลโทบุญศิลป์พาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ฝั่งของเขมรครับก็เป็นพลเอกโปเฮงและก็ได้ข้อสรุปออกมาแล้วครับบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 นั้นตรงส่วนของคลองลึกจังหวัดสระแก้วแม่ทัพภาคที่ 1 เองครับก็ได้หารือกับฝ่ายกัมพูชาและก็เห็นชอบให้งดเคลื่อนไหวกำลังเพื่อลดความหวาดระแวงรวมไปถึงอนุญาตให้ผู้บังคับบัญชาในแต่ละระดับนั้นติดต่อกันโดยตรงได้เมื่อมีเหตุจำเป็นส่วนในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ตรงช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ครับก็เจรจากันทั้งสิ้นเนี่ยคือยุติการยิงทันทีห้ามใช้อาวุธหรือว่ากำลังกับพลเรือนงดเสริมกำลังครับห้ามเคลื่อนย้ายกำลังในลักษณะยั่วยุรวมไปถึงอำนวยความสะดวกในการส่งกลับผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตและเห็นชอบจัดตั้งชุดประสานงานระดับพื้นที่ฝ่ายละ4คนส่วนอีกพื้นที่หนึ่งก็มีการปะทะเหมือนกันนะครับบริเวณชายแดนตราดจันทบุรีโดยพื้นที่นี้เนี่ยผู้บัญชาการของไทยเราก็มีการจัดประชุมระบบออนไลน์กับภูมิภาคทหารของกัมพูชาและก็เห็นชอบแนวทางเดียวกับกองทัพภาคที่1นะครับก็คือหยุดยิงทันทีและงดเคลื่อนไหวกำลังตามแนวชายแดนซึ่งก็เรียกได้ว่าเราเอาหมดทุกอย่างเลยครับขอแค่ไม่เสียเปรียบเพราะตอนนี้เราได้เปรียบได้กำไรแบบเน้นๆเลยกับพื้นที่ที่สามารถยึดมาได้ถึงแม้ว่าจะมีการหยุดยิงเด็ดขาดเนี่ยก็ต้องรอเขมรด้วยนะครับเราจะไปไว้ใจเขมรไม่ได้เหมือนกันเพราะมันเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งกันอยู่แล้วกำลังทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังมีการตึงกำลังถ้าเกิดว่าเขมรมายั่วยุมายิงปืนมายิงอะไรใส่เรามันก็ต้องสวนเจ็บกันบ้างแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ผมคิดว่ากัมพูชาเขานำกำลังมาก่อนที่จะเจรจานะครับก็คือการงดเสริมกำลังซึ่งไทยเราเนี่ยถามว่าเสริมกำลังขนาดนั้นไหมก็มีการเสริมบ้างแต่ว่าฝั่งเขมรนั้นขนมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับคือเอากำลังมาเยอะมากแล้วพอการประชุมแบบงดเสริมกำลังเนี่ยก็ห้ามให้มีกำลังทหารเนี่ยหรือว่ายุทโธปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปในพื้นที่พิพาทเพื่อป้องกันการยกระดับความรุนแรงของสถานการณ์แต่ว่าเขมรนั้นเขาขนไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือห้ามเคลื่อนย้ายกำลังก็หมายความว่าจะไม่มีการเคลื่อนกำลังพลภายในพื้นที่พิพาทชายแดนที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือว่าเพิ่มความตึงเครียดซึ่งจะช่วยรักษาสภาพพื้นที่ให้เป็นปกติส่วนอีกข้อหนึ่งที่ผมชอบมากก็คืออำนวยความสะดวกการส่งกลับนะครับก็ต้องบอกเลยว่าทหารของเขมรนั้นจะมาขนเอาหรือเปล่าเพราะตอนนี้เสียชีวิตกันเยอะมากโดยเฉพาะเมื่อคืนที่โดน F16 เราบอมแบบไม่ยั้งมือก็เรียกว่าการประชุมนี้ครับเป็นการประชุมครั้งที่2เท่านั้นครั้งแรกเนี่ยประชุมหยุดครั้งแรกเนี่ยก็เป็นการประชุมหยุดยิงครั้งที่2ก็เป็นการประชุมระหว่างแม่ทัพภาคครั้งที่3ครับจะมีการประชุมอีกก็คือ GBC ซึ่งเป็นการประชุมระดับสูงระหว่างไทยกับกัมพูชาที่กำหนดไว้ในวันที่ 4 สิงหาคมนี้เพื่อให้ข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยรับการรับรองและก็มีผลบังคับใช้ในระดับนโยบายของทั้งสองประเทศต่อไปนี่นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดโดยจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้ เราพังราบเขมรได้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นกองทัพอากาศที่ส่งฝูงบิน S-16 และก็กริพเพนเข้า support ภารกิจภาคพื้นในลักษณะการโจมตีเป้าหมายทางทหารที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของไทยอย่างแม่นยำในการทำลายคลังอาวุธและก็ศูนย์ควบคุมการรบของฝ่ายตรงข้ามพร้อมกับปฏิบัติการทั้งกลางวันและกลางคืนโดยมีการประเมินผลด้วยระบบข่าวกรองและเทคโนโลยีที่ทันสมัยไล่มาตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคมครับทัพอากาศของเราเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มไม่มีผ่อนขึ้นบินกันทุกวันเพื่อที่จะลดความเสี่ยงต่อแนวหน้าของเราและก็ต่อพลเรือนของไทยเราและสิ่งที่ไม่อยากพูดที่สุดครับก็คือในการปะทะกันเมื่อคืนนี้ทหารกล้าไทยเราเสียชีวิตไปทั้งหมด3นายในสมรภูมิตาควายกับตาเมือนธมที่เราเดิมพันแลกชีวิตครับเพื่อที่จะแลกแผ่นดินกลับคืนมาซึ่งปัจจุบันทั้งหมดนับตั้งแต่การปะทะกันในวันที่24 กรกฎาคมไทยเราก็สูญเสียทหารไปแล้วทั้งสิ้นเนี่ย14 นายด้วยกันก็ขอส่งแรงใจเชียร์ให้กับครอบครัวและก็สาวดีทหารกล้าทุกนายด้วยและผมเองก็เชื่อว่าเขมรอาจจะยังไม่หยุดแค่นี้นะครับก็ต้องประคองตามดูกันต่อตามติดนะถ้าเกิดไม่ตามติดเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเขมรเขาเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนไปทันทีนะครับเปลี่ยนสีเร็วมากซึ่งยังไงรอชมรอติดตามกันได้รออัปเดตกันอีกรอบนึงว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปที่แน่ๆเนี่ยในช่วงมืดของวันนี้เนี่ยต้องรอติดตามและก็เฝ้าระวังไว้ให้ดีนะครับเขมรอาจจะมาแบบไม่รู้ตัวก็ได้ก็รอตามข่าวอัปเดตกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย